ค่ะวันนี้จะมาเก็บเห็ดรอบๆบ้านนะคะ มาเดินหาเห็ด เผื่อมันจะมี หน้าบ้าน เห็ดปลวกนะคะ ปีที่แล้วมันเคยขึ้นแถวนี้ ปีนี้น่าจะขึ้นอีก ส่องดู อุ้ยขึ้นจริงๆด้วยค่ะ นี่ไงคะ กำลังดอกตูมเลยค่ะ กำลังตูมเลยนะคะ เราจะมาเก็บเห็ดนะคะ ไม่ต้องไปเก็บไกลนะคะ เก็บรอบๆบ้าน กำลังดอกตูมเลยเห็นไหมคะ สวยค่ะ สวยค่ะ ต้องเอาไม้ ขุดเข้าไปลึกๆจะได้ทั้ง มันยาวนะคะ อ๋อ เห็นไหมคะ เห็ดขึ้นค่ะ ดินมันเหนียวค่ะ ต้องระวังเดี๋ยวมันหัก โอ้ขึ้นเยอะเลยค่ะ เรามาเก็บเห็ดด้วยกันค่ะ ขึ้นเยอะเลยดู ข้างล่าง ริมถนนหน้าบ้านเองนะคะ โอ้ดูกำลังตูมสวยเลยค่ะ ตอนนี้ดูสิคะ อุ้ยเยอะออกเยอะเลยค่ะปีนี้ อุ้ย ออกเยอะเลยค่ะ เห็นไหมคะ เห็ดปลวก อุ้ยตั้งเยอะเลยค่ะ เต็มเลยค่ะ เห็นไหมคะกำลังดอกตูมอย่างสวยเลยค่ะ โอ้ นี่ก็เต็มนะคะ ใต้ต้นยูคา ปีที่แล้วออกไม่เยอะเท่านี้ กำลังดอกตูมสวยเลยค่ะ เห็นไหมคะ โอ้ยอันนี้ กำลังออก ต้องเอาไม้ ขุดให้มันรู้ ให้มัน ลึกๆมันจะได้ทั้งราก เพราะรากมันอยู่ลึกนะคะ โอ้ตรงนี้ด้วยค่ะดูเต็มไปหมดเลยค่ะ ตรงนี้นะเห็นไหมคะเห็นชัดไหมคะ กำลังตูมออกเลยค่ะ โอ้ยยาวมากเลยค่ะ ต้องค่อยๆดึงนะคะเดี๋ยวมันจะขาด โอ้โหอู้ช ดอกตูมเต็มเลยค่ะ ขาดเลยค่ะ ถ้าดึงแรงขาดเลยนะคะ โอ้ดูซิกำลังออกไอ้นี่ ไม่ได้ไปเก็บไกลนะคะเห็ดปลวกเก็บรอบๆบ้านเองค่ะ ค่ะข้างหน้าก็เป็น ที่ปลูกหญ้านะคะปลูกหญ้าหวานหญ้าเนเปีย ทางนู้นก็เป็นคอกวัว ตรงข้ามก็จะเป็นสวนยางนะคะรอบๆบ้าน ไม่ต้องไปเก็บไกลเลยค่ะ เก็บแค่หน้าบ้านนะคะ ได้ปลูกกินได้เห็ดปลวกกินทุกปีเลยค่ะ โอ้ตรงนี้เยอะ โอ้ยทางนู้นดีค่ะดู กำลังออก เต็มเลยค่ะเดี๋ยวแค่นี้ก่อนนะคะเก็บเห็ดก่อนค่ะ